สวัสดีค่ะ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยและ FC ในช่อง วันนี้มาทาน ข้าวเหนียวเหลืองนะคะครัวไทยทำเองนะคะ แล้วก็มีสังขยาใบเตยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ วันนี้ครัวไทยมาให้ชม ทำขนมนะคะครัวไทย จะอธิบายนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวครึ่งกิโลนะคะ แช่ไว้กับ ขมิ้นนะคะ1คืนนะคะ แล้วก็จะเป็นแล้วตอนเช้าเราก็มาหุงกับหม้อหุงข้าวก็ได้นะคะ ใช้ข้าวบางรองนะคะ แล้วก็ หุง ข้าวเหนียวเหลืองประมาณสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็สุกนะคะ แล้วก็เอามามูนนะคะ ก็จะมีกะทินะคะ มีกะทิ1กล่อง1กล่อง28บาทนะคะ แล้วก็มีเกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย200มิลลิกรัมนะคะ มูนไปนะคะ พอหุงสุกครึ่งชั่วโมงแล้วเอาลง ชามนะคะ แล้วก็คลุกไปคลุกมา ให้น้ำตาลละลายเกลือละลายนะคะ แล้วก็กะทิให้เข้ากันนะคะ แล้วก็สังขยาก็จะมี ไข่ไก่4ฟองนะคะ แล้วก็ น้ำใบเตยคั้นนะคะ4ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่มีช้อนเอาเป็นช้อนทานที่เราทานก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็200มิลลิกรัมนะคะ แล้วกะทิก็ ครึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ตีไข่ไก่ ให้เข้ากันนะคะ4ฟองนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย นะคะ โทษนะคะครัวไทยใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ขอโทษนะคะ น้ำตาลปี๊บ200มิลลิกรัม น้ำตาลทรายนี่เป็น ข้าวเหนียวเหลืองมูนนะคะ น้ำตาลปี๊บ200มิลลิกรัม แล้วตีให้เข้ากันนะคะ สัก15นาทีนะคะ ตีเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเอาไปนึ่งนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ เป็น สังขยาใบเตยแบบนี้นะคะ น่าทานนะคะ เดี๋ยวครัวไทยว่าครัวไทยจะ สาธิตให้เห็นตัวนะคะ แล้วก็จะอธิบายให้เข้าใจ เดี๋ยวครัวไทยจะลงไว้ในใต้คลิปนะคะ ขอให้ FC ได้ไปชมกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ หวานมันแล้วก็หวานน้อยไม่หวานเกินไปนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ครัวไทยจะทำอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้เลย มาทำ